บ่าวอาร์มลาบวช7:20โกนผมหน้า
เลขาหม่อน
4RCN
เซียน
ดิงก็มาดูวันนี้ครับน้องอิงออนแต่งตัวน่ารักมากเลยน็อตโน้ตเด้งๆก็มาด้วยมันก็ถึงเวลาแล้วครับที่บ่าวอาร์มจะต้องเสียผมสีแดงของเขาไปเราก็มาต่อคิวตัดผมบ่าวอาร์มกันเลยเนี่ยเรียบร้อยอนุโมทนาบุญกับบ่าวอาร์มด้วยนะครับวันนี้บอกเลยนะครับว่าคนดังมาร่วมงานบ่าวอาร์มเยอะมากทุกคนเห็นใครในคลิปนี้คอมเมนต์มาด้วยนะเฮ้ยอันนี้หัวใครวะทุกคนใครรู้บ้างหัวใครตอนนี้ก็โกนผมนาคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จัดขบวนแห่นาคกลับบ้านก่อนเลยครับเดี๋ยว
และ แฟด มัน เรา นี่ ดี แล้ว เดี๋ยว ทุก แล้ว เดี๋ยว ทุกคน
คนครับนาคลงมาเต้นได้ไงวะนะเดี๋ยวเรามาเติมพลังกันก่อนดีกว่านี่ครับขนมจีนน้ำยาป่าเลขามอนบอกขอกินก่อนละกันเดี๋ยวเย็นนี้ไม่มีแรงเต้นพี่แมนพี่หนูนาน้องนัททิวก็มานะครับวาร์ปมาตอนเย็นเลยละกันนี่ไม่ใช่งานไหลสงกรานต์นะครับทุกคนแล้วก็ไม่ใช่จัดในทุ่งนาด้วยพอดีมีพายุฝนเข้านะครับก็ทำให้สภาพพื้นเป็นแบบนี้และเราก็ถอดรองเท้าเต้นกันแบบนี้
นี่ เล็ก พี่ นี่ แล้ว พอ
นั่นแหละพี่โฟเมาเปียนี่ครับทุกคนอุลตร้าแมนสีเขียวตัวนี้ให้ทุกคนทายนะครับว่าใครใส่ใครทายถูกบอกเลยว่าโคตรเก่งอ่ะ
นี่
เอกอีเอกอี
6 โมงเช้า31 นาทีกับ18 ตื่นเช้ามาทำไมมันปวดหัวแบบนี้วันนี้เอาเว้ย
วิ เอา
PRATHAN สู้เขาไปแห่นาคต่อเปิดมาจังหวะนี้นะครับเลขาก็ฮักคอไอเท่งเลย เราก็จะแห่นาคเข้าโบสถ์กันเลยนะเสียงดิ้งก็ทนไม่ไหวแล้วครับทุกคนเพลงมันเข้าเส้นนี่มาร่วมแห่โคตรเยอะเสื้อที่ทุกคนเห็นใส่อยู่นะครับเป็นเสื้อบ่าวอาร์มลาบวชนะครับบอกเลยว่าโคตร
ครับ คน ครับ
limited นะครับอยากได้ละสิใครอยากได้กดติดตามกดแชร์ไว้นี่ครับขนาดประตูสองเห็นก็ยังโยกด้วยโอ้โหนี่แม่ตานี่ก็ใส่สุดแบบเต็มที่เลยบอกเลยว่างานนี้โคตรสนุกดูจังหวะนี้ครับจังหวะนาคบ่าวอาร์มโยนเหรียญมานี่ไงรับคามือไปเลยครับโอ้โหโคตรแม่นและดูครับพี่แมนก็ไม่ยอมใครเหมือนกันนะ
ผม นี่ บอก มา นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่สาวๆกำลังทำอะไรกันครับเนี่ยตอนนี้เราก็ได้แห่นาคมาถึงวัดละ
ตอน
พอเข้าร่มก่อนจะเป็นลมโอ้โหประเทศไทยแรงเกินนี่ครับโนบีคิมครับเดินมามีอะไรจะบอก
แดด และ
PRATHAN ดูอะไรเฮ้ยอ้าวโนบีคิมกางเกงขาดเต้นมันเกิน
กางเกงขาดเฉย
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่ผมถ่ายได้นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับหลวงพี่บ่าวอาม